ทุกคนครับร้านสปาเกตตี้เจ้าดังตลาดพลูเขามาเปิดสาขา 2 ที่ตลาดเอราวัณแล้วนะ ที่เดิมที่ประจำกับตลาดเอราวัณและเมนูเดิมๆวันนี้ที่เรามาทานกันก็คือเมนูสปาเกตตี้หอยลายผัดพริกเผาคือผมเคยมาลองทานแล้วทุกคนมันอร่อยมากเมนูแนะนำของที่นี่เลยก็คือสปาเกตตี้ผัดพริกเผาผมสั่งมา 2 เมนูเลยนะเป็นทะเลผัดพริกเผากับหอยลายผัดพริกเผาและของเขาอะเด็ดจริงอยากจะไปถามพ่อค้ามากว่าเขาเนี่ยใช้พริกเผาของอะไรเพราะว่ากลิ่นน้ำพริกมันตีขึ้นจมูกมาก
ผมถามได้ไหมครับว่ากลิ่นหอมๆที่ออกมาจากร้านเนี่ยเป็นสูตรของทางร้านหรือว่าพ่อค้าใช้น้ำพริกเผาของอะไรครับ
อ๋อก็มีอันเนี้ยครับจะใช้เป็นของชัวเสงอย่างเดียวเลยครับ
พ่อค้าเขาใช้น้ำพริกเผาตราฉัวอาเสงเป็นเครื่องปรุงนะทุกคนถือว่าหอมขนาดนี้ดูเขาทำดิน่ากินมากน้ำพริกเผานี้ผมก็ใช้อยู่เหมือนกันนะมันอร่อยลงตัวคู่ครัวมืออาชีพหอยลายกับน้ำพริกเผานี่บอกเลยเข้ากันสุดๆหอยสดหวานยิ่งใส่น้ำพริกเผาฉัวอาเสงมาเยอะๆคือหอมแซ่บถึงเครื่องมากมันเป็นสูตรต้นตำรับสูตรดั้งเดิมแซ่บยาวนานคู่ครัวมากไม่แปลกใจเลยทำไมเขาถึงมาเปิดสาขา 2อยากให้ทุกคนได้มาลองนะแล้วตอนนี้ฉัวอาเสงเขามีกิจกรรมอร่อยคุ้มลุ้นโชคด้วยนะครับทุกคนสังเกตกระป๋องที่มีฉลากหรือสัญลักษณ์ทองแบบนี้สามารถ